ชุมชนโดยรอบพื้นที่ชุ่มน้ำเวียงหนองหล่มในจังหวัดเชียงรายใช้ประโยชน์จากพื้นที่แตกต่างกันไปค่ะ แต่ว่าหนึ่งในอาชีพหลักคือการทำประมงน้ำจืด จับปลากุ้งและหอยไปขาย วันนี้เราจะไปติดตามวิถีชีวิตของพรานกุ้งประจำเวียงหนองหล่มกับนักข่าวพลเมืองทีม Film for Change ค่ะ
เวียงหนองหล่มตั้งอยู่ในบริเวณที่เรียกว่าแอ่งเชียงแสน กินพื้นที่ในตำบลท่าข้าวเปลือก ตำบลโยนก และตำบลจันจ้า บริเวณรอยต่อระหว่างอำเภอแม่จันและอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงราย ด้วยความที่เป็นพื้นที่ชุ่มน้ำขนาดใหญ่ ทำให้ที่นี่กลายเป็นแหล่งที่อยู่ แหล่งอาหารของนกปลาสัตว์ต่างๆ และรวมถึงเป็นแหล่งทำมาหากินของชาวบ้านที่อยู่โดยรอบ พี่อ้ายไกรทอง พรานกุ้งประจำเวียงหนองหล่ม เกิดและเติบโตที่นี่ค่ะ พี่อ้ายดักกุ้งเป็นอาชีพมา 20 กว่าปี ก่อนหน้านี้เคยไปทำงานที่กรุงเทพแต่ไม่ประสบความสำเร็จ จึงกลับบ้านเกิดหันหน้าเข้าเวียงหนองหล่ม
ก็ทำมานะ วันละ1,000 กว่าบาทอะตอนนั้นกุ้งเยอะเลย เดี๋ยวนี้กุ้งไม่มีอะ ก่อนนี้โอ้โหเยอะตรงมันห้วยอะ พอน้ำทางน้ำมันจะไหลมา กุ้งจะขึ้นน้ำอะ ลิตนะให้หมด ปลา ไม่ได้นะ ถ้าเรามีธุระเราก็ ตื่นเช้าหน่อย ถ้าเรามีธุระเราก็ถ้าตื่นเช้าก็มาสัก4 โมงเตรียมของนะครับกว่าจะมาถึงนี่ก็20 กว่านาทีเอามาดักกุ้งนี่เขาก็มีคือปลาที่ได้มาตัวเล็กๆถ้าเหลือใจแล้วเขาก็เอาไปมัก กับหอยนะเอาไปน้ำมักมัน คือมันมีกลิ่นนะครับถ้ามักเซตไว้เป็นพิจวัน ดักวันนี้เนาะแต่พรุ่งนี้ก็ต้องตอนนี้อีก ตอนประมาณ5 โมงเราอย่างกุ้งนี่เราต้องใส่กางเกงขาสั้นอ่ะ ต้องไปยืนมันจิกอ่ะ ไอ้กุ้งอ่ะมันจิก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  พอมันจิกปั๊บเรารู้เลยว่ากุ้งมันอยู่อย่างเงี้ยบางที่ก็ไม่มีนะครับว่ามันดูไอ้พวกอากาศข้างในน้ำเนี่ยมีไหมอะไรพวกเนี้ยอย่างเห็นที่ น้ำหากแดงๆอะนะ ไม่มีปลาไม่มีกุ้งอะเขา ต้องเป็นอย่างเงี้ย เห็นไหมมันจะมีน้ำดิ้นน้ำอะไรอยู่
พี่อ้ายบอกว่าเมื่อก่อนเวลาดักกุ้ง น้ำจะเยอะจนไม่สามารถเดินมาได้ ต้องใช้เรือ แต่เดี๋ยวนี้สภาพพื้นที่เปลี่ยนไปเยอะ จำนวนกุ้งก็ลดน้อยลง สาเหตุหนึ่งก็มาจากการขุดคันดิน ซึ่งเป็นการทำลายแหล่งที่อยู่ของกุ้ง เพราะกุ้งชอบอยู่บริเวณที่ลาดริมตลิ่งมีต้นหญ้าขึ้นค่ะ เมื่อได้ปลาและกุ้งแล้ว ต่อไปก็คือการนำปลาไปแปรรูปทำเป็นปลาตากแห้ง ส่วนกุ้งเอาไปขายที่ตลาดค่ะ
คือรายได้เฉลี่ยเนาะมันก็อยู่ประมาณ200ระยะตุลามาถึงนี่นะเดี๋ยวนี้เฉลี่ยนี่ ต่อวันนี้ก็ได้ ประมาณ100รวมเบ็ดเสร็จเนาะถึงกุ้งปลาหอยเนี่ยนะ
จากการเก็บข้อมูลโดยกลุ่มนิเวศวัฒนธรรมลุ่มน้ำกก พบว่าชาวบ้านมีรายได้จากการจับสัตว์น้ำ เก็บผักและเลี้ยงควาย รวมแล้วกว่า 38 ล้านบาทในแต่ละปีเลยทีเดียว แม้รายได้จะไม่สูงนัก แต่ก็ถือว่าเวียงหนองหล่มเป็นฐานที่มั่นทางทรัพยากรที่เป็นหลังพิงให้กับชาวบ้านทุกคน และเปรียบเหมือนหัวใจที่หล่อเลี้ยงชีวิตของชุมชนโดยรอบค่ะ
ทุกวันนี้พื้นที่และระบบนิเวศที่เวียงหนองหล่มกำลังเปลี่ยนไปค่ะ เมื่อหัวใจที่เคยหล่อเลี้ยงคนในชุมชนกำลังเผชิญกับวิกฤต คนที่นั่นจะมีวิธีรักษาพื้นที่ชุ่มน้ำเวียงหนองหล่มไว้อย่างไร คุณผู้ชมสามารถติดตามต่อได้ในรายการ The North องศาเหนือเช้าวันนี้ 7:30 นและสามารถสื่อสารเรื่องราวรอบตัวกับนักข่าวพลเมืองผ่านทาง facebook.com/citizenthaipbs หรือตามช่องทางการสื่อสารที่ปรากฏอยู่ในขณะนี้ เพราะพลังการสื่อสารอยู่ในมือคุณค่ะ